หลายคนอาจจะคุ้นชื่ออ่าวคุ้งกระเบนมานานแล้วทำไมถึงชื่อเป็นอ่าวคุ้งกระเบน
อ๋อตัวอ่าวตัวนี้ครับถ้าเรามองจาก top view ด้านบนนะครับมันจะเป็นเหมือนรูปปลากระเบน
ฮะ โอ
นะครับเป็นวงกล้มนะครับแล้วก็มีหัวที่เป็นทรงแหลมนิดนึง
ครับ
ครับผม
ครับ
ส่วนด้านปากอ่าวก็จะเป็นหางของปลากระเบน
แล้วก็จุดนี้ที่เรายืนอยู่ก็เป็นส่วนหนึ่งของภายในอ่าวคุ้งกระเบนนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่หลักๆเลยเราจะรวมพ่อแม่พันธุ์
อ๋อ
ของสัตว์น้ำต่างๆนะครับที่เราพบภายในภาคตะวันออกด้วยแล้วเราก็จะเอาลูกพันธุ์ต่างๆที่เราเพาะได้1ปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วก็แจกจ่ายให้แก่เกษตรกรบางส่วนจะเป็นสัตว์น้ำที่ยังไม่สามารถเพาะพันธุ์ได้แต่เรากำลังทดลอง
อ่าฮะ
ในการหาวิธีการเพาะพันธุ์ด้วย
ครับ
แล้วก็จะมีสัตว์น้ำบางตัวที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เช่นปลาฉลามเสือดาวฉลามหัวบาตรนะครับแล้วก็เป็นพวกปลามงครีบฟ้านะครับสามารถเข้ามาให้อาหารและมาเรียนรู้ได้
ฮะ ครับ ครับ
นอกจากนั้นที่นี่ยังมีกิจกรรมเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรนะครับเป็นธนาคารปู
อ
การทำซังเชือกหรือบ้านปลา
ืม ครับ
นะครับแล้วก็อีแปะคือบ้านหอย
ครับ
นะครับเป็นกิจกรรมเสริมสำหรับใครก็ได้ที่อยากเรียนรู้ในส่วนนี้นะครับมาทำกิจกรรมกันได้
ครับ ฮะ ครับ
นะครับ
ที่เราเห็นอยู่ก็คือแม่ปู
แม่ปูอันนี้คือไข่นอกกระดอง
เราเอามาจากไหนครับปูไข่พวกนี้
อันนี้ชาวประมงครับเขาได้แม่ปูไข่มาแล้วใช่ไหมเขาก็จะเอามาให้เราทำการเคลียร์ไข่ออกและนำ
ครับ อ๋อ
ไข่เนี่ยเข้าธนาคารปู
ครับ
อันนี้คือรูปปูที่ฟักออกมาเป็นตัวแล้วนี่ครับ
ลูกปู นี่ประมาณสักอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
1 วัน
ปูหนึ่งตัวเนี่ยอย่างที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยประมาณสักกี่ตัวได้ครับที่เป็นลูกของเขา
ขึ้นอยู่กับขนาดของแม่พันธุ์ปูครับ
ครับ
มันมีตั้งแต่ 30,000 จนไปถึง 250,000 200,000 แล้วแต่ขนาดของแม่ปูด้วย
โอ้ โอ
ครับผ้ม
ใน30,000ตัวปล่อยลงทะเลไปแล้วโอกาสที่มันจะรอดเนี่ย
ครับ
สักกี่ตัวได้ครับพี่
จริงๆถ้าเราคิดอัตราน้อยสุดเนาะคิดง่ายๆตามชาวบ้านคิดก็คือ 1% 1% ก็300
300ตัว
ต่อแม่ปู1ตัวถ้าเรามีแม่ปู1,000 ตัว
ครับก็เอา300คูณเข้าไป
ใช่
ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวประมงพี่น้องชาวประมงนะครับจับปูออกมาได้แล้วเนี่ยนะเป็นลักษณะไข่นอกกระดองอย่างนี้ก็เอามาให้ทางศูนย์เพราะยังไงแล้วปูเหล่านี้ก็จะกลายเป็นเม็ดเงินที่จะให้คุณผู้ชมนะครับโดยเฉพาะชาวประมงเนี่ยสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับ
ครับ ใช่ครับ